ตอนนี้เรากำลังจะไปຮັບสาวอลิต้าผมยาว ບ່ອນນັ່ງກໍວ່າຄັກ ແຄມນ້ຳ ໂອ້ຍ ເອົາສ່ຳໃດ ມາກັນສອງຜົວເມຍນະວັນນີ້ ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍເນາະ ເຮົາມັກບັນຍາກາດແບບນີ້ແຫຼະ ຄັນຄົນຫຼາຍແລ້ວມັນອຶກກະທຶກ.
ເອົາມາຊິຢາດໃສ່ຂາໝູ່ ນີ້ ຜູ້ມາຊິດໃສ່ໝູ່ອີກໄດ໋ ຊິແຄະຢູ່ບ່ອນເພິ່ນກໍບໍ່ ນີ້ ຄຸຍບັກຄັກໆເດີ ງັບ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍເຖິງຈຸດໝາຍແລ້ວ.
ມາຮອດແລ້ວ.
ນັ່ງນ້ອງສາວນັ່ງຖ້າເຮັດໄຟແມ່ຢູ່ເດ້.
ສະບາຍດີ ອາລິຕ້າສາວຜົມຍາວ.
ມາແຕ່ໃສ?
ເຫັນຢູ່ນະ.
ມາແຕ່ໃສນີ້?
ເບິ່ງ.
ຖ້າວ່າເຈົ້ານັ້ນຮັກ ກໍຢ່າຄິດເຂົ້າມາຫຼອກກັນ ຢ່າມາເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍຕ້ອງນອນຝັນ ແລ້ວກໍຄິດໄປເອງ ຄິດໄປໄກ.
ກາບສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາເຈີກັບຊ່ອງ ALUN MT ເດີ. ตอนนี้เรากำลังจะไปຮັບสาวอลิต้าผมยาว
ไปรับน้องสาว
รับน้องสาว ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ເຮົາຈະໄປຮັບຢູ່ຫຼັກ 35 ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພິ່ນໃກ້ຊິມາຮອດແລ້ວ ມາແຕ່ປາກເຊ.
ອີກ 2 ຊົ່ວໂມງ.
ໄປຮັບ ຮະ?
ອີກ 2 ຊົ່ວໂມງ.
ຮອດຮະ. ເຮົາຈະໄປຮັບຢູ່ຫຼັກ 35 ແຕ່ວ່າທາງທີ່ເຮົາຈະໄປບໍ່ແມ່ນທາງເຊໂນເນາະ ມັນທາງເກົ່າໆ ເຮົາຈະໄປທາງສຸຍ ແລ້ວກໍນັ່ງຫຼິ້ນຖ້າແຖວສຸຍຫັ້ນແຫຼະ ບ່ອນໃດວິວດີໆ ເຮົາຊິນັ່ງຫຼິ້ນຖ້າເນາະ ເພາະວ່າຕູ້ເຄື່ອງສຽງຫຍັງເຮົາກໍຖືໄປ.
ນະ ສອງຄົນນີ້ໄດ້.
ຊິເປັນຫຍັງ ຜົວເມຍຊິວໆ. ແລ້ວກໍອັນນັ້ນເນາະ ຂາກ້ອງກໍມີເດ້. ແລ້ວກໍອັນນັ້ນ ຫຼັງຈາກທີ່ໄປຮັບເພິ່ນເນາະ ມື້ອື່ນພໍ່ກັບແມ່ກໍຊິເດີນທາງໄປວຽງຈັນ ຊິເມືອວຽງເນາະ ເມືອທຳບຸນກະຖິນ ເຂົາເຊີນໄປເດ້ ເຊີນໄປແດ່ ທັງມີໃຈສັດທາໄປແດ່ເນາະ. ອາລິຕ້າກໍຊິໄປນຳອີກ ມາມື້ນີ້ເນາະ ແລ້ວມື້ອື່ນໄປອີກເນາະ ເດີນທາງຕະຫຼອດເລີຍ. ປັງຂະໜາດນັ້ນຊ່ວງນີ້ ມັນຈະໄປຂາຍຊາເພິ່ນບໍ່?
ມັກເດີນທາງ.
ນະ ຊີວິດຄືການເດີນທາງ ເດີນຕະຫຼອດ ເຮົາກໍເດີນຕະຫຼອດນະ ມື້ວານນີ້ກໍມາແຕ່ພະລານ ມື້ນີ້ກໍໄປພຸ້ນອີກ ຈົນກັບໄປພະລານອີກແລ້ວ ກິນຮອດນ້ຳນິນ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ກຳລັງຈະເຂົ້າໄປທາງຫົວຫີນກາວເນາະ. ຕອນນີ້ກໍແດດແຍງຕາຂະໜາດເນາະ ຍັງບໍ່ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ເທົ່າເມຍທີ່ແຍງໃຈ. ຄິມິໂນໂຕະ. ທຸກຄົນ ຕັດພາບໄປເນາະ ຂັບລົດສຽງມັນອົນເນາະ ໄປ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະຮອດສຸຍແລ້ວເດີຈ້າ. ໂອ້ຍ ອາລັນກໍຂັບລົດມາໄວໆນີ້. นี่ สุยที่เราว่าจะมานั่งแคมปิ้งกัน
ສຸຍລຸຍ
สุยลุย แต่เราไม่ได้มาแล้ว เพราะว่าตังค์หมด
ນະ
เพราะว่าเราไม่มีตังค์ ນີ້ແຫຼະ ດຽວວັນນີ້ຊິພາເບິ່ງບ່ອນນັ້ນ ໄວລຸ້ນຫົກຄິວ.
ບອກໃຫ້ເຂົາ
ອ້າວ ຖ້າເຂົາຂຽນ ອຸ້ຍ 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 ทำไมมาโจ๊ะจ๊ะเอ๋จังเลย ນີ້ບ່ອນຄົວແບບໄວລຸ້ນກໍຈະມັກມາ. ອຸ້ຍ ມັນຄືມົວແທ້ນີ້.
อ่ะยังพอนะบ่แม่นนี่ ทางหน้านี่จะเป็นขวดนะจ๊ะ ยามบุญยามศีลโอ้ย แถวนี้บ่ว่างดอก โตไผ่โตมันแหละ
มื้อนี้มันศุกร์เนาะ
เออ วันศุกร์โอ้ยตะเวนเป็นแย่ตาย นี่ หากินรถสองคัน สามคันก็เจ้ามักมาจอดอยู่นี่ เบาดักเฮียนพะนะ
น้ำบ่โตนแหละ
เออ บ่คืออันบ่อนเฮาไปพารานเนาะ คักได้เซพารานอยากไปถ่ายคลิปเด้อสิไปถ่ายคลิปกับพาราน หาสิไปนั่ง แคมปิ้งกันสองคนโอ้วัยรุ่นนี่นี่ วัยรุ่นเลี้ยงงัวปะ เห็นงัวก็อยู่ ตามก้นจุ้ย งัวก็อยู่ตรงนั้น เอา อย่านะคะอย่านะคะ
คักเว้ย
เออ
วิว
เนาะ
เอาวิบากมาขี่เด้
ถูกบ่ได้คิดอย่างไร คิดเดี๋ยวเอารถวิบากมา
ขาเซาน่ะเด้
เออ ฮักแล้วบัดนี้เอาอีกบาทหนึ่งฮักแล้ว
ขา มันอยู่นี่บ่
ฮะ
ขามันอยู่นี่บ่
บ่ได้ฮึบ่ได้มีหยังเป็นตาอยู่บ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 ่
แล้วเขาก็นั่งจะดังเอาพี่
อื้อหนอ เขาเจ้าบ่ได้ขายบ่ได้กินหยังร้านน่ะเจ้าเบิ่งนะ
เอาบ่ขายแล้วเกี่ยวหยังเขา
บ่น่ะ
จะไปอยู่ท่าใช่เอา
ผู้
ทุกคนหลังจากเถียงกันในรถเมื่อกี้นี่เนาะเราก็เลยตัดสินใจว่าลงมาซุยนี่แล้วเพราะว่ามันมีบ่อนท่าบ่อนอื่นแล้วก็สิไปนั่งท่าอยู่ Amazon ก็มันด้นแฮงเนาะ มันหนาวมันสิมานั่งอยู่นอกก็บ่จักแนวกินนะบ่จักแนวอยู่ มาอยู่บรรยากาศแบบว่าน้ำดีกว่าเนาะทุกคนเนาะนี่เห็นบ่ บรรยากาศมันดีแต่บ่อนนั่งก็มันคักเบิ่งให้ทุกคนเบิ่งเนาะ บ่อนนั่งก็ว่าคักแคมน้ำโอ้ยเอาส่ำใด มากันสองผัวเมียนะวันเนี้ย คนก็บ่หลายเนาะมักบรรยากาศแบบนี้แหละมันคนหลายแล้วมันอึกทึก เห็นบ่ น้ำก็เริ่มลง มีคนมาแวะอยู่เนาะทุกคนเนาะเป็นจุดแวะคันสิเว้ากันเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยคุณนายเพิ่นไปสั่งหอยสั่งตำ มีรถเฮาคันเดียวเนาะโคโล เห็นบ่ อันนี้คือสิแม่นรถเจ้าของร้าน ไป เดี๋ยวสั่งอาหารแล้วก็มาดื่มด่ำบรรยากาศ เป็นคนหลายเรื่อง คนหลายเรื่อง สั่งยังไงละ สั่งยังไงละ สั่งยังไงละ
ต่ำ
กับยัง
ต้มหอย
แล้วก็ยัง
ต้มเป็ด
ฮะ
ต้มเป็ด
มีซะบ่ เว้าพี่บ้า
คือบอก อุ้ยถ่ายรูป
เซอร์บ่อยากมากินนี่
อ่ะก็อยู่พุ่นจะคิดว่าเจ้าพาแว่ให้เราเป็นตาได้แท้
มันมีแต่บอลเดียวฮะ
อ่ะ
แล้วเขาบ่มีสิทธิ์เลือกซะบ่ ฮะรถก็ขี่มาเองเป๊บ
ติ๊กต็อก ฮอตสุยแล้วจ้าเราก็ต้องแวะกินต้มหอย
ต้มหอยหอย
คันไผ่ มาสุยบ่กินต้มหอยถือว่า
หอยซุยตักแซ่บ
มาบ่ฮอดเนาะ คนยังบ่ได้สบายดีช่องเลยนะ
ตามไปแล้ว
สบายดีทุกคนเด้ออารันบ่ให้ปิ่นกองมา <laughs> กินโซดู
จับก่อนขอกินก่อน
กินโซดู
ไปตำบ่ปะเนี่ย
ตึมอยู่
เล่นธรรมดาตัว
ใช่ป่ะ โอ้เป็นเบาเว้นเนาะมันนี่เนาะเว้นใสๆ นี่คือตุ๊ดนี่แหละ
หอย
ตัวให้หมูจับกล้องแล้วกินผู้เดียวนี่ได้ แล้วจะมาหัวใหญ่เอา
อืม
เอามาสิยาใส่ขาหมู นี่ผมมาซิดชิหมูอีกแล้วสิแคะอยู่บนเพิ่นกระบอก นี่คุยบักคักๆดู งับ แซ่บ หานี้เด้อทุกคน <laughs> เรือเราจากเว็บซี เดี๋ยว เอ๊ะโอ้ซิวขนาดเนาะ
บรรยากาศโคตรได้เลย
ซิวสองคนสองผัวเมียเฮาวะ หาใส่ได้อะปินมา ฮัลโหลสบายดีทุกคนสบายดี FC ทุกคนทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวมื้อนี้แม่ตีสิพามา เบิ่งบรรยากาศสุยแต่บ่แม่นว่าตั้งใจมาดอก บังเอิญเว้
ตั้งใจค่อยนี่ตั้งใจ
หึ
ค่อยนี่ตั้งใจมา
อลิตาเพิ่นฮอตปักซองแล้วตอนนี้ค่ะ แต่
ตำอะไรนี้ ใช่ปะ กินเบิ่งดูหอยอ่ะ มันกูนายกินหอย
มันคือจอยแบบนี้
ออกจากนี้ไปเขาอาจจะตัดภาพไปพุ่นละตอนไปเจออาริต้าอยู่รักษา15พุ่นละ
พอมันมืดเขาก็ได้
เพราะว่ามันจะมืดแล้วนะเขาเกี่ยวเก็บเอาบรรยากาศดีๆตอนนี้ไปเนาะ
ตั้งใจเดินทาง มันก็เริ่มชิบดีแล้วตอนมาทวีทางบุพากันถ่ายทากันถ่ายฮุก
ลีลาดิ แซ่บบ่ มาช่วยตุกินต้มหอยเนาะทุกคนเนาะ
โป๊ะแถมก้อย แล้ว
ไปทุกคนเขาก็มีกล่องเบื้องนี้เนาะ
A few moments later.
ทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายแล้ว
มาหอดแล้ว
นั่งน้องสาวนั่งท่าเฮ็ดไฟเมอยู่ด้วย
แป๊บเดียวนึงผู้ที่เพิ่นหอดเขาก็หอดเนาะ
อันนี้
ถ่ายเขาก็ถ่ายไปลงไป
แล้วเราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง จ้ะ ได้สาวท่าสนิกมาได้ เห็ดผมพึ่งอยู่
นี่เป็นไรวะ
อ่ะสนิมาได้ปะ มาได้ปะ
โอ้โหหุ่นอะหุ่นอะ
ไม่เห็นวะนี่
คิว
สวัสดีทุกคนเนาะALUN MT เด้อ
สบายดีแมตตี้อารัน
สบายดีเอาตาสาวผมยาว
มาได้ใส่
เฮ็ดอยู่หนามัน
มาได้ใส่นี่
เบิ่ง
มูตุ้ยขึ้นบ่
เออมันตัวเป็นหัวเหมือน
เออ ให้เดาว่าขึ้นจากโลโอ้ก็ไก่โพดอ้าย
โยนงาม งามมันตัวขึ้น
หนาเนียนพอมันเนาะ
เนียนมาเบิ่งเอาได้ในกล่อง
โอ้ย มันสิยื้อ
มันใส่คอนแทคเลนส์บ่
บ่
ขี้พุ่นบ่วะ
เนียนเพราะว่า
เด้อทุกคน
หน้าเนียนพยานหน้าเยอะ
มาเจอกันแล้ว
ไปแม่ใช่นี่
แม่ชุย
แม่กินต้มหอย
อยากกินเลยเขาปิดแล้วบอกปันเนี่ย
อุ้ยบริกรรมทางนั้นได้ทางของมันยะ
เมื่อทางเซโนไปเลย
อ่ะ
มาทางชิโน่วะ
ไปแวะหาอาทีเนาะ
เออไปหาที่แวะอันนั้นเด้อาริต้าวาซิเลียง
เย เราจะไปแวะหาอาที
เออเดี๋ยวจะเรียนชินดาดเนาะ
อาริต้าวาซิเลียงอยู่ขี่รถเด้
แม่นเลย
ยัง สรุปคิวรถหรือซินดาด
ข้าเขามา
เนี่ยนะก็ได้
จะได้ก็ได้นะเอ้ย
ไปตอนนี้ไปสั่งอเมซอนก่อน
อีแม่ท่าต้มเป็ด
ได้คิดว่าเฮาตุ้ยสุดบ่
เออ
ประมาณจากโล
ทุกคน ถ่ายตามกันแหละ
เราถือ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านนะไปหาน้องอาที
ตั้งใจสิเลี้ยงอยู่แล้ว
เออให้เดาเอา
ฮะ
ตัดภาพมาตอนนี้เจริตาเพิ่นก็มาเลี้ยงชินดานเนาะ เมื่อกี้ก่อนจะมาเลี้ยงชินดานนี่เห็นยังมา
ไปต่อยอด
ไปต่อยอด
โอ้ยต่ออยู่
ลิตามักลิ้นกุ้งไก่เราทุกคนแต่ได้มา
โมเมนต่ออยู่วัดได้
อาลีตั้งแต่น้อยๆผมไปนั่งห้านกุ้งไก่แล้วอยู่หันแล้ว แต่มันก็บ่ได้เสียได้มันสลาดลิ้นนะมันลิ้นได้กำไรแล้วมันเอาทุนไว้แล้วมันก็ลิ้นต่อ
แล้วก็เอากำไรไปอีก10,000ได้กำไร10,000ได้กินค่ะ
แต่เจ้ายังกินได้อยู่เนาะกินอยู่ซุยกับพอแห้งละ
อะไรอยู่ ได้อยู่
กินแล้วจากนี้เราจึงสิไปแหวหาอาทีนอนเนาะทุกคนเนาะ คันบ่เห็นในคลิปแปลว่าเฮากลายไปแล้วบ่ได้แหว <laughs> คันเห็นในคลิปก็แปลว่าเฮาแหวเนาะ บอกกันอีกเลยได้ เอาทุกคน มาดูกันกับซีดาดอาหารประจำ
นะถือว่าตอนใหญ่กระโดด กินนมกูบ่ทันได้
มาหาน้องน้ำนินแล้วนะทุกคน
ยืมในกล้วยนี่นะ
มาหาน้องน้ำนินวะ มาหาบักทีแล้วเนาะ บักทีเต็มเต็มบ่าวเนาะ
อ่ะไม่ใช่สายสาย
ตาฮิปเขาฮิปเขาเอาเอา
คืออีลิทแท้คืออีลิทหวานเนาะ
อืม
ไปหันชาคงกินว่า
แม่มึงเอ๊ะ
นะ
เอา
หลายคนหลายว่า
บ่คือพ่อก็คือแม่เนี่ยสองอย่างนั่นแหละ เนาะ โอเคทุกคน
มันแนว
จนเราก็จะกลับบ้านแล้วนะ
ใส่เสื้อ
เป้ง